สวัสดีค่ะ บึงกาฬค่ะ บึงกาฬค่ะ อยู่ในเมืองบึงกาฬนะคะน้องหญิงเหตุงานแล้ว <coughs> แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะน้องหญิงกสิเข้าที่พักนะคะ เข้าที่พักนะคะ เดี๋ยวกสิพาเราเมืองบึงกาฬค่ะรถมาส่งของนะคะ นี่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 โอ้ย อันนี้ฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวามือโรงเรียนบึงกาฬค่ะ โรงเรียนมัธยม อืม จะเป็นแล้วค่ะ นักเรียนเลิกเรียนค่ะบ่ายสี่โมงแลงนะคะน้องหญิงก็ทำหน้าที่ขี่รถเลาะค่ะ ทำหน้าที่ขี่รถเลาะนะคะ นักเรียนเลิกเรียนแล้ว รถรับส่งก็เยอะจักหน่อยนะคะ มีแต่ผู้หนาขาวๆนะคะ มีแต่ผู้หนาขาวๆวอกๆค่ะ น้องหญิงกสิขับรถนะคะ ขับรถเลาะนะคะนี่ บึงกาฬค่ะ ในเมืองบึงกาฬมีอะไรน่าเลาะบ้างเราจะไปดูกัน นี่นะคะ ตรงไปค่ะตรงไปก็จะเป็นริมโขงค่ะ ริมแม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนอนุบาลวิสิตค่ะ ว้าว เราไม่ได้มาทางนี้นานเราไปเลาะดูกันก่อนแล้วก็ค่อยอ้อมไปทางโน้นนะคะ ไม่ได้มานานค่ะมาดูว่าเขาทำแลนด์มาร์คแห่งใหม่ฮอดไซแล้ว ถนนมีชัยโอ้ย เอ้ย ตายแล้ว ฉันก็เลยกลัวไปเลยค่ะ ฉันก็เลยแบบกลัวๆมากเลยนะคะเพราะว่า รถไม่มีไฟแดงถนนไม่มีไฟแดงค่ะ ก็กลัวนิดนึงแยกมันหลายนะคะแต่บ่มีไฟแดงจากหม่องนะคะเพราะว่ารถบ่ค่อยหลาย แต่แยกเยอะมากค่ะ เลี้ยวซ้ายไปเลย นี่นะคะก่อสร้างอยู่ค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยรถถอยเหรอ ถอยไปไหนอะ ถอยมา ให้เขาถอยมาเลยจ้ะดิฉันจะยืนรอตรงนี้นะคะว่าคุณจะถอยแล้วคุณจะทำยังไง อ๋อ สองบวกหนึ่งสองบวกหนึ่งโภชนาร้านอาหารก็มีร้านอาหารอยู่นี่นะคะ ยังไงร้านนวด อืม ตรงไปค่ะ นี่เขตก่อสร้างนะคะ ก่อสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็จะเป็น เอ่อสวนสาธารณะมีหม่องพักโบกพักเบรกนะคะ มีหลายอย่างค่ะที่เป็นสร้างค่ะเฮากะ โอ้ยสวยอยู่นะ เขาแสดงว่าน่าจะเป็นลานพญานาคหรือเปล่าพญานาคเหมือนกันเลย เขาจะทำเป็นลานพญานาคนะคะ ที่บึงกาฬค่ะ นี่ สุดเขตแดนสยาม อีสานเหนือปากซันนะคะเขาเรียกว่าปากซัน อันนี้ถนนเฉลิมพระเกียรติ นี่นะคะโรงเรียนอนุบาลวิสิตอยู่ฝั่งทางหน้าเนี่ยละจ้ะ แต่เราจะ ไม่ยั้งแม่ จากมึงก่อน นี่โรงเรียนอนุบาลวิสิตนะคะ ร้านค้าบัตรที่ได้เปิดค่ะหรือเปิดแล้วก็บ่หูนะคะ อ๋อยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดเราเลี้ยวก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาล้อค่ะเพราะว่าถนนคนเดินถนนอาหาร กำลังลงค่ะ นี่นะคะแม่น้ำโขงค่ะ อืม คนก็เยอะนะคะ แม่น้ำโขงแม่น้ำโขงสวยงามทีเดียว มึงแต่ละ ป้าติโถ นี่เขา แหล่งก่อสร้าง วันนี้ว่าแม่นถนนนะคะตะกี้ค่ะ เขามาถมไปเรื่อยๆค่ะ พอเป็นสันดอนค่ะ ถมไปเรื่อย แต่ละแม่น้ำโขง เขากระถมไปค่ะ ก่อสร้างเยอะมาก ใหญ่มากงบประมาณนี่โอ้โห สุดยอดเลยนะ แลนด์มาร์คค่ะ บึงกาฬค่ะ ฝั่งก็จะเป็นเอ่อฝั่งลาวค่ะแต่มันน้ำหลายค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้มึงค่ะ นี่แน่ก็สูบน้ำออกนะคะ ต้องใส่น้ำถั่วเมืองค่ะ อันนี้ที่สูบน้ำนะคะ เทศบาลเมืองบึงกาฬว้าว เขาเป็นเทศบาลเมืองแต่เมื่อไหร่เนี่ย แต่ก่อนเป็นเทศบาลตำบลวิสิตนะ อันนี้เป็นเทศบาลเมืองแล้วค่ะ เมืองบึงกาฬรวมตัวกันก็เป็นเมืองบึงกาฬนะคะดีนะชาบู นี่ ว้ายตาย impossible นี่บ้านพักข้าราชการ เขาสิเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะคะมองรถออกมาค่ะ เขาสิไปรอในเมืองนะคะขี่รถอ้อมค่ะ ขี่รถลัดตามภาษา นี่เขตเทศบาลเมืองเพื่อนนะคะ ถ้าก็เลี้ยวซ้าย ไปตลาดโตลุงค่ะนี่ขนาดที่ต้องสูงก็คือโรงพยาบาลบึงกาฬค่ะในตลาดพันซีมิจอมนี่นะคะ ยอมนี่ค่ะตลาด แม่คำตัน ของฝาก ของฝากแม่คำตัน ตกลงได้ขึ้นไหม หรือเขาขอออเดอร์เพิ่มไหมหรือยังไง แจ้งมาหน่อยจ้ะ ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อนะคะ ดิฉันก็จะถ่ายบรรยากาศค่ะ นี่นะคะมองนี้ฉันหมัก มองฉันหมักนั่นเนี่ยฉันก็ถ่ายยามนั้นค่ะ อุ้ย ดิฉันขอโทษทีนะคะ ดิฉันถ่ายผิด บึงกาฬ นี่บึงกาฬนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลบึงกาฬ ถ่ายรูปที่สวยให้เมืองค่ะ เมืองสวยมาก ฝั่งนี้มุมดีมากค่ะ นี่ ก็คงกับเขาร้านอาหารอยู่นี่นะคะ หลังจากนั้นก็จะหาหมองจอดนะคะเสร็จกับเขากันค่ะ มีหมองจอดอยู่ มีหรือเปล่าไม่รู้ มีหรือเปล่าไม่รู้ ที่จอดอยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่า ร้านอาหารร้านเอ่อ ตลาดไปอยู่นี่แล้วค่ะแต่ว่าน้องหญิงสิจอดได้บ่ เอ๊ะคิดว่าจะจอดได้ไหมไม่ได้ ได้ไม่ได้ไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าฉันต้องจอดค่ะ เสียง ระหว่างทาง น้องมีความสุขหลาย จอดตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เขาไม่ว่า นะ สวย สวยมาก น้องหญิงเดินที่ตลาดบึงกาฬค่ะ อันนี้ตลาดเพิ่นนะคะ เดี๋ยวพาชม พาชมพาเที่ยว ที่บึงกาฬนะคะ วันนี้ตลาดนะ หาซื้อน่ากิน อุ้ย กลับหัวจังไหนนี่ รถกลับหัวยังไงเนี่ย รถดิ รถดิฉันสวดออกมากำไรกระมู โตลุงโตลุง ข้าวฉันก็หิวแล้วอ่ะ เออ ซื้ออันนี้แหละ นี่นะคะสิ่งที่ได้ว่า ไปละค่ะ ไปละไปละไปแล้ว นี่นะคะ ออกจากตลาดละค่ะนี่เรามาสาธุสาธุสาธุ พนังสองรักนะคะ เจ้าแม่สองนางผู้ผิด เจ้าแม่สองนางอันนี้โรงแรมโรงพยาบาลบึงกาฬค่ะ บึงกาฬบึงกาฬ ทะลุไปหอทางนาเลยนะคะ ร้านราชา อันนี้เป็นวันเว่ค่ะ น้องหญิงสิลัดเลาะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาเมืองบึงกาฬค่ะผ้าหลอกค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นวันเว่นะคะเพราะถนนแคบค่ะ เมืองเล็กๆที่สงบนะคะ เป็นเมืองที่เล็กที่สุดในประเทศไทยเลยแหละเนี่ย สำหรับตัวจังหวัดเนี่ย ตรงไปค่ะ เล็กๆกระทัดรัดสวยงาม ตามท้องเรื่อง น้องหญิงสีเอ่อวงเวียนตรงนี้นะคะ วงเวียนตรงนี้ หลังจากนั้นจะเข้าไปในเมืองอีกรอบนึงจะเอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราจะได้พาเพื่อนๆไปเลาะนำกะลานค่ะ ไปเลาะด้วยกันนี่ค่ะ เราจะได้เห็นเมืองบึงกาฬอย่างทั่วถึงนะคะ ห้าสิเหลียวซ้ายมองนี้ค่ะมองรถออกมาค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ แกนอุดรไม่วิ่งหรอก อุดรไม่วิ่งหรอก ตรงไปค่ะ ขอนแก่น หนองคายสกล ขอนแก่นหนองคายสกล นี่นะคะ ข้างหน้ามองป้าป้าค่ะ แล้วก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลวิสิตนะคะ เอ้ย แยกพันหลายนะคะแต่บ่มีไฟแดงเพราะว่าอย่าง รถบ่ค่อยหลาย ไฟแดงบ่มีค่ะ ตรงไปค่ะ ว่าสิไปนั่งเอ่อตลาดโตลุงเอ้ตลาดถนนคนเดินบ่ไปค่ะ ที่ซื้อนี่แล้วก็แล้วค่ะ ฮักก็สิเลี้ยวซ้ายไปที่พักของเฮานะคะ โรงแรมที่เป็นเออสาขาก็ บี ทู นะคะ อยู่นี่ โรงแรม บี ทู บึงกาฬค่ะ บี ทู บึงกาฬ โอเคนะคะ นี่ก็สิฮอดที่พักอะค่ะ ที่พักเราอยู่ใกล้ บี ทู นะคะ อยู่สบาย โรงแรมอยู่สบายอะค่ะ อยู่ใกล้กับ บี ทู นะคะ หยุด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 จะเพิ่งมา ดิฉันกำลังจะข้ามฝั่งเห็นบาเตอร์ทั้งสูงน่ะ เจสันนะ บี ทู ค่ะ โรงแรมทอแสงพิสาอันนี้จะเป็นถนนเส้นหลักเพิ่นนะคะ เส้นเอ่อเขามาในหมู่บ้านไอ้เขามาในตะลงตลาดค่ะ อืม อันนี้ก็ของเยอะ ของกินเยอะเหมือนกันนะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าที่พักค่ะบึงกาฬขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกัน คลิปหน้าจ้า